I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Singing. Oh.
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊จะใช้เป็น Makeup Base นะคะ ของ Covermark Moisture Clear Base นะคะ ซึ่ง Base ตัวนี้นะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าก่อนการแต่งหน้าได้ดีมากๆค่ะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ปรับสภาพผิวหน้าให้กระจ่างใสนะคะ แต่งหน้าติดทนนานด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจากนั้นค่ะ เจ๊ก็จะใช้รองพื้นที่อยู่ในรูปแบบแป้งนะคะ ของ Covermark Moisture Well แอล เอ็กซ์ นะคะ เจ๊ใช้เบอร์ เอ็ม ศูนย์ สอง ศูนย์ นะคะ ซึ่งสีนี้ที่เจ๊ใช้ก็จะพอดีกับผิว แล้วก็เนื้อแป้งของเขาเนี่ยก็จะฟิตไปกับผิวเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องทารองพื้นหลายๆชั้นนะ ตัวเองทาตัวเดียวแล้วจบนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าหน้าข้างที่ทาแล้วจะเนียนนะคะ ส่วนข้างที่ไม่ได้ทาก็ทาต่อไปนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบการปกปิดมากๆก็สามารถที่จะใช้พับนะคะ แตะเนื้อแป้งแล้วก็ตบๆบริเวณที่เราต้องการจะปกปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้เจ๊ลองแล้วก็คือทั้งวันเนี่ยน่าจะไม่มี drop แล้วก็ยิ่งเย็นยิ่งหน้าผ่องนะคะ ตัวนี้ก็เลยเหมาะกับลุคเจ้าสาววันนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเขียนคิ้วค่ะ ด้วยดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งสีน้ำตาลก็จะทำให้หน้าเราดู soft ลงเนาะ เวลาที่เราจะแต่งหน้าแบบออกแนวเจ้าสาวอะไรเงี้ย เราก็ไม่ควรที่จะเน้นเป็นสีเข้มมากนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือว่าดำอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เราจะเว้นไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แปรงหวีหัวคิ้วนิดนึงนะคะ ให้ดูฟุ้งๆค่ะนะคะ แล้วก็จะใช้อายแชโดว์ค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ถมเข้าไปให้สีมันแน่นขึ้นนะคะ เสร็จและจากนั้นก็จะเก็บส่วนเกินด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ ให้คิ้วดูคมขึ้น แล้วก็ blend หัวคิ้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยแปรงนะคะ แปรงกลมๆแบนๆก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะนะคะ พอเราปัดมาสคาร่าคิ้วแล้วคิ้วเราจะดูเรียงตัวสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดูไม่รกด้วยนะคะ perfect สุดๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะลงอายแชโดว์นะคะ เราจะใช้อายแชโดว์สีเข้มนิดนึงนะคะ ในการที่จะคัดเบ้านะคะ ให้ดูตาเราดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีการทาอายแชโดว์ ทาไปเลยมันจะทำให้ตาเราดูไม่มีมิตินะ ใช้การคัดเบ้าเข้าช่วยค่ะนะคะ จากนั้นจะใช้เป็น Pencil Liner สีน้ำตาลนะคะ จะให้ความละมุนเนาะ แล้วก็ blend ด้วยอายแชโดว์สีเดิมค่ะ จะทำให้ตาเราดูแบบกลมมากขึ้น แล้วเราก็จะทาสีที่เข้มขึ้นนะคะ ลงไปนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปสูงเท่ากับสีแรกที่เราลงนะ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มๆ blend เหมือนเดิมค่ะ นะคะ อย่าลืมลง ใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็ blend ขอบนะคะ ให้ดูดีดูเนียนดูละมุนนะคะ ด้วยสีอ่อนอีกทีนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะลงสีที่มันเป็นสีสว่างนะ บริเวณ กลางเปลือกตานิดนึงค่ะ เพื่อให้ตาเราดูแบบ มีความวิ้งวิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ลงเรียบร้อยนะคะ หัวตาด้วยนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ Inner Liner สีดำนะคะ ลงบริเวณด้านในเปลือกตาของเรานะคะ ลงให้ดำสนิทเลย เพราะเวลาติดขนตาปลอมจะได้ดูเนียนๆนะ ไม่เห็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ตรงก็ระบายไปตรงเปลือกตาให้ชิดขนตาให้มากที่สุดนะตัวเองนะคะ ให้ดำนะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาติดนะคะ ตาข่ายสองชั้นนะ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่ทำให้ตาเราดูหวานหยดเยิ้มนั่นเองเนาะ พอลุคนี้ก็คือต้องการความหวานนิดนึงนะคะ ก็จะติดไปนะคะ ตัวนี้ติดแล้วก็จะดูมีความเป็นธรรมชาติเหมือนเราไม่ได้ติดนะ แล้วเวลาติดเราก็ควรจะติดหลังจากที่เราทาอายแชโดว์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะทำให้สีของตาข่ายเนี่ยก็คือกลืนไปกับกับผิวของเราเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ตาสองชั้นแบบชัดเจนนะคะ แล้วเราก็จะดัดขนตาให้งอนนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องงอนนะตัวเอง เพราะไม่งั้นเวลาที่เราปัดติดขนตาปลอมแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยรับกันเท่าไหร่นะคะ ปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ก็เลือกช่อที่มันดูไม่ ขนตาที่มันดูไม่เยอะเกินไปนะคะ เอาแบบกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ Inner Liner สีเงินนะคะ เขียนขอบตาล่างนิดนึงให้ตาเราดูโตๆ แล้วก็ดูมีความวิ้งวิ้งเยิ้มเยิ้มอะนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าขนตาล่างให้แน่นๆ หรือบางคนถนัดติดขนตาปลอมด้านล่างก็ติดได้ จากนั้นเราก็จะ shading กรอบหน้านะคะ เพื่อให้หน้าเราดูเรียวมากขึ้นนะคะ แล้วก็บริเวณสันจมูก เราก็จะ shading ไปเพื่อให้จมูกมันดูโด่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทุบโหนกแก้มนะคะ ด้วย shading เช่นกัน หลังจากนั้นเราก็จะเก็บนะคะ อายไลเนอร์นะคะ ด้วยอายไลเนอร์แบบน้ำเนาะ แล้วก็ปัดแก้มค่ะนะคะ เจ๊จะปัดแก้มสองสี สีแรกก็จะเป็นสีชมพูอมส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็สีที่สองเนี่ย เจ๊ก็จะปัดเป็นสีชมพูแบบชมพูจริงๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราดูหวานขึ้นนะคะ แต่ว่าปัดเฉพาะบริเวณช่วงแก้มก็พอนะคะ ปัดเสร็จปุ๊บเนี่ย เจ๊ก็จะลงลิปนะคะ ของ Sephora ตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นสีออกชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูนูดๆนะคะอ่านะคะ จากนั้นเจ๊ก็จะลงลิปจิ้มจุ่มสีชมพูกลีบบัวทับลงไปอีกทีนึง เพราะสีเมื่อกี้มันจะซีดไปตัวเองนะคะ ลุคนี้เราต้องหวานนะคะ จากนั้นเจ๊ก็จะทาไฮไลท์ค่ะนะคะ ก็ทาไปบริเวณโหนกแก้มนะคะ สันจมูกคางนะคะ หัวหัวตานะคะ โหนกคิ้วให้เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเราทาเยอะเกินไปเราสามารถใช้แป้งแทบๆบริเวณที่เราทาเกินได้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look กันค่ะ แล้วก็พบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม รับชม
I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Sing it.